สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเอาพระพิมพ์ พระสมเด็จพิมพ์พิเศษนะครับ มาให้ท่านรับชมนะครับนะฮะ พระสมเด็จพิมพ์พิเศษเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย คนก็ไม่ค่อยจะเอามาแสดงนะครับเพราะว่า ไอ้พวกเซียนพระเนี่ย ฮะ จะเป็นเซียนกำมะลอหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะฮะ เขาชอบ ตำหนิว่า พระพิมพ์พิเศษเนี่ยเป็นพระของปลอมนะครับนะฮะพระของปลอม แต่ว่า ผมก็สงสัยเนี่ย ที่ได้มาเนี่ย ก็ได้มาจาก บุคคลไม่ธรรมดานะครับนะฮะ ที่ให้ผมมาเนี่ยนะครับนะฮะ นะ แล้วก็ไม่ทราบว่า มัน พระบางองค์มีองค์เดียวเขาจะปลอมมาเพื่ออะไรนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ เขาไม่ได้ปลอมมาเพื่อ วัตถุประสงค์เพื่อจะเอามาจำหน่ายเพื่อเอาทรัพย์สินหรืออะไรหรือเอาเงินทองเลยนะครับ นะอย่างองค์นี้นะครับ เป็นพระ สมเด็จแล้วก็มี รัศมีด้านข้างนะครับนะ แล้วยังมี พระธาตุนะขาวใสเกาะอยู่นะท่านจะมองเห็นได้นะครับท่านผู้ชมจะมองเห็นได้นะเป็นพระธาตุขาวใสอยู่นะ มีปีพ.ศ. ที่สร้างด้วยนะครับ 2408 นะครับ ปีพ.ศ. 2408 นะฮะ นะครับ ซึ่งอยู่ในยุคของ สมเด็จโตนะครับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นะฮะแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม วัดบางขุนพรหม แล้วก็วัดเกตไชโยนะฮะก็ นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นะมีพระธาตุใสเห็นไหมครับนะพระธาตุใสก็ เกาะอยู่ นะ นะ พระธาตุใส แล้วดูด้านหลังนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นพระเก๊นี่ผมก็ไม่ทราบว่า คนที่สร้างอันเนี้ย เขาทำมาเพื่ออะไรนะครับเพราะเขาไม่ต้องการจะเอามาจำหน่ายนะครับนะ ไม่ต้องการจะมาเอามาจำหน่ายหรือเอามาขายเอาทรัพย์สินเงินทองจากท่านนะครับนะฮะนะครับนะ นะครับ